แพงอีตายแล้วแต่ว่าอันผมไม่เชื่อใครแล้วลำบากเอาตังค์ทอนมาก่อนมามามัดจำก่อนสักร้อยนะ ไอ้ไรก็ เอาเบี้ยมามัดจำก่อนสักร้อย ไอ้ท่านไม่เชื่อผมนัดรอนนั้น ตามใจใครผมไม่ไว้ใจใครแล้ว อันวันนั้นรับคนจากว่ายอดไปตรงตับเตียงผมก็สองร้อย มันว่าได้ไปถึงตับเตียงจะให้ร้อยเดียวเท่านั้น ร้อยมันว่าผมกับกี้กัน มันว่าวุ้นเจ้าคนถึง ไม่รอยรอยเล่งปลื้อลาวเกินว่าวันนั้น มันเล่งอะโต๊ะเลยมันว่าเปลืองมันเราเราก็เพียงพีมันหนังเฉยๆมันว่า ผมนึกแล้วไม่ดูลาจากเราแปลมานาที่บานา คนลาวผมคนลาว หนุ่มบานัดเนียนแล้ว ไม่ติดตามเพื่อแล้วผม น้ำมันกระแพงเลยว่าพารถไปติดแก๊ส รถยนต์รถเครื่อง รถเครื่องนี่ติดแก๊สคันนี้แหละ พอดีที่บ้านแก๊สแม่นกับเมียใจผมตุกไป ไปตั้งตั้งเขาอะไรเขาตั้งไม้มาเลยครับผมไม่ใจเบี้ยก็ที่กับตาผมติดแก๊สก็เลย นั่นติดขาแก๊สไม่เอากัน ไม่เอาเปลือกก็เอาแต่ก็ไม่ให้เออ บ้ากันกูเลย ลำบากไปเลยช่วยผมตาเต็มโยนให้กับหมากแล้วแต่ว่ายอดแต่นี่บ้านเรานี่ตั้งด่านเต็มเม็ดกลางล้น เห็นแมวไปกันกว่าบ้านมั่งด่าน โอ้ไอ้แม่มึงเอาตับลงไหม เจ็บได้ ด้านในไม่ใช่ด้านอัด หมวกกันน็อกตื้อไปมั้งไอ้จะไปไหนปลอดภัยก็ว่าแล้วใจหมวกเปิดไฟใจหมวก นั่นไอ้ผมหมวกกันน็อกอย่างน้อยอย่างแล้ววันก่อนแม่ไอ้ไอ้มา พอก้าวลาตึงได้กว่าบ่ลุงปลานาก็จับหมวกกันกับผมสัตว์พล ใช่ไม่โรไม่โตตื้อเห็นว่าก็จับหมวก ก็จับบ่ไม่ใช่ไม่โรนะเอ็นจับกัญชาจับผู้ยัง ตกจับเลยกันแล้ว วาน ผมมาตกจับผมไม่ผมจะลาแล้วผมแหวกอาลาจอด ซื้อลูกแต่งจีนน้อยนึงแควกกินเนื้อจ้าแล้วผมตับหมวกกรอบ ว่างอีตึงนายหมดมันก็บู๊บอกจ้า นายหรือตีบูเลยแต่งจีนเป็นหมวก มารัวนายอันตราเกตาลายคนแก่ คลองบ่ดีฮะผมงั้น แกใส่แว่นตาดำตึงแจ้งแดดมันซ่องมันเตียงเห็นเปลือกแตงเกี้ยวเกี้ยวแกว่าอ๋อตาหันพลานพลานเลยน้องมา คลอง บาชาติแล้วจำโย นายดูไปต้องเออจำโยละมา เออนี่เมาไม่ครับอันจำโยจะกินเหล้ากับรถนายก็ตั้งด่านตรวจแอลกอฮอล์วันนี้ก็แก้บวชเมาไม่ครับเพื่อความปลอดภัยของตนเอง ไม่ต้องกลัวถ้าเรากินเหล้าถึงมีด่านตรวจอยู่ข้างหน้าเราแหวะเซเว่นนะ เราซื้อนุ่มเปล่าซาลาเปาสักสามลูกกินในชาติ ซาลาเปา นั่นไงแล้วการเราซื้อไวตามิลสักกลองมือกระชากแล้วการนมเปรี้ยวสักปองมือกระชากไปถึงด่านตรวจไม่ต้องกลัวผ่อนไปเลย อ๋อมันดับกลิ่นเหล้า ดับกลิ่นไม่ดับกลิ่นไม่โรแต่ถ้าว่านายจะไปครั้งคืนนั้นเราไม่เหนื่อยแรงใช่ไหม ไอ้ไรไร อ๋อว่างเพื่อนไปเยี่ยมเมื่อเช้า เรารู้จักป่าตัวนะ นึกว่ามันแหน่ดีดี ไอ้ตัดล่อนไปจนนะ นาย อาเราสองร้อยนะ ก็แลด เออ เพราะมันลำบากไปลงนะ แค่ปลอดภัยนั่น แม่เฮ้ยแม่ไม่ต้องกลัวแต่ไปกับพวกมันใบไม้ เว้นยางรถหัวลานแวว ไอ้นี่พอดีบวชเก้าซ่า ย่อยย่างรถบวชแล้ว ใช่ไหมเปลี่ยนใช่ไหมยางรถเส้นนึงเต่าได้อะ
ตามใจตามได้มันมาไม้เดียวเปลี่ยนพี่น้องไม่มีเปลี่ยน เกี้ยเอียนไปก่อน
ใช่
ตั้งไม่ไกลพ่อผมมาปลอบครัวต้องดูแล
อันลูกเมียก็ยังไงนะ
ลูกเมียงานเป็นคนครับแต่ว่าลูกผมมันไม่มี
อ๋อ อ่าไม่ได้ลาวไปแล้ว
แต่ต้นตามลูกเมียไม่เจอ อ่านเลยว่าลูกเมียแปดคนแต่ลูกผมมันทำไม
อ๋อ อันมึงเลี้ยงลูกเพื่อนแล้วกันนั้น
ลูกเพื่อนเพื่อว่าลูกเมียอ๋อแรงหยาคนไม่ก็จำเรา ไม่รู้กว้าง
ผมนกกูแหละ ไอ้รถนี่เจอนานแล้ว
แล้วก็นอกมาแล้ว
อ้าว แหลมได้ต้อยกับกับรถเครื่องนี้กู
แหลมได้จนไงคนตามอันนี้
ไอ้รถเครื่องนี้ เจอรถว่าใจตั้งเลยไอ้ดวน
ฮะ
ว่าเจอรถว่าใจตั้งเลย
ไม่ได้หลาว ไม่ตั้มรอมบอกอย่างกัน
เออไอ้ดาวว่าป้อน
ป้อนนะ
ก็ว่าเออไอ้ป้อนหรือรถ
ตอนแรกผมเป็นคนป้อนรถเดี๋ยวไปลอง ผมแลนักแล้วตอนนั้น ผมบอกไอ้โรผมเกิดมาตั้งอายุคนนี้ไม่เคยป้อนรถผมไม่ชอบป้อนรถนั่นกันก่อนที่เขาได้ยึดรถหมดเลย เราผมไม่ป้อนนะนะ
โอ้ นึกว่าตื้อแท็กซี่
ไม่
อย่าเจอรถเจอรถ
ครับ แม่ยายซื้อให้
แม่ยาย
ครับแม่ยายซื้อให้แม่ยาย
แข็งนะแม่ยายเขาเจอเราได้ลูกเกย
อ้าวเราโยแม่ยายรักนะ ลูกเคยแกจ้ำคนแกรักผมมาว่าเพื่อนแม่ยายนั้น
ลูกเกยจ้ำคนลูกเจ้าแกจ้ำเจ้าเลย
ไม่ลูกเจ้าแกคนเดียวแต่เมียผม แต่ลูกเคยเอ็นจ้ำคน
เฮ้ย เฮ้ย
ฮันซอยอัน
กูแหลมนักกันเว้ย
มานักไหมไม่ใช่ขึ้นปลอมมันตีจ้ำคนแต่ละลูกเคยกันนี่เออ